เอาเผาขนครับ โอ้เรียบร้อยครับโอ้ยจะลอยมาแตะไสครับ ตายตายตายครับนี่ ยินเสียงน้อยเดียวอยู่แม่นบ่ครับ <laughs> เสียงสามครับจักลอยมาจังได เอาขึ้นแป๊บเดียว ขึ้นแป๊บเดียวครับจักลอยมาจังได อ่าวันนี้ก็คุยคุยกับพระอาจารย์ที่เพิ่นจองนกไอ้ เล็บแก้วไว้ยุ่นล่ะครับ เขามาพอดี เกือบทายบ่ทันครับตัดสายเพิ่นเลยแล้วก็ทายเลยโอ้นกตัวนี้ออกดำๆครับ อ่ามีขนขาวด้วยครับเดี๋ยวเช็คก่อน โอ้นกดำครับนกตัวนี้ เสียงหน่อยครับคู่แป๊บเดียวครับ เขาเร็วครับ โอ้นกขี่ลายแห้งครับตัวนี้ <laughs> ถือว่าบ่งามเลยเลยครับ อ่าโอเคครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับนี่เราไปฮัด สี่หนึ่งแปดครับ สี่หนึ่งแปดของเพชรดำมือนี่ครับ แถวอำเภอไทรน้อยครับผม